สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกพวกมากนะครับไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปนะ พวกมากบางทีก็เรื่องมากนะครับโดยเมื่อมีความเห็นแก่ตัวในเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ก็อาจเกิดการเกี่ยงกันนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายการออกทุนต่างๆและความที่มีผลประโยชน์นะครับที่ไม่ลงตัวกัน ตัวอย่างของกลุ่มสหภาพยุโรปและเนโต้นะครับที่มีรอยปริแตกนะของความคิดเห็นระหว่างกันในกลุ่มกว่า สามสิบ ประเทศนะครับในเรื่องประเด็นสงครามยูเครน การจัดหาทุนแก่ยูเครนแล้วก็พวกค่าใช้จ่ายภายในกลุ่มของเนโต้นะครับที่ มีการเอารัดเอาเปรียบกันนะไม่ได้เป็นไปตามสัดส่วนที่เหมาะสมนะตามมุมมองของบางชาตินะในกลุ่มนะอย่างในกลุ่มชาตินอร์ดิกเป็นต้นนะครับในขณะที่พี่เบิ้มสหรัฐในกลุ่มเนโต้นะครับก็กำลังจะปล่อยมือจากกลุ่มหรือไม่นะครับเพื่อปล่อยให้บรรดามหาอำนาจในยุโรปเนี่ยอย่างกลุ่มตัวตึง อี สาม คืออังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเป็นผู้นำกันเองนะครับในกลุ่มเนโต้นะเพื่อลดบทบาทของสหรัฐลงนะครับตามข่าวยุทธศาสตร์ต่างประเทศใหม่ของสหรัฐในไม่นานมานี้ มาดูข่าวกันนะครับว่า บางชาติในกลุ่มเนโต้นะครับเขามองอย่างไรนะกับสหรัฐนะครับ ข่าวต่างประเทศนะครับรายงานว่าขณะที่สหรัฐและยุโรปนะชนปะทะกันเหนือแผนสันติภาพของยูเครนนะก็มีพันธมิตรเนโต้เนี่ยยกเรื่องนะการปลุกเตือนใหม่ขึ้นมา โดยสมาชิกเนโต้นะครับเตือนของภัยคุกคามทางการทหารของสหรัฐนะครับที่กำลังเพิ่มมากขึ้น ขณะที่บรรดาความสัมพันธ์ต่างๆชำรุด ซึ่งสหรัฐนะครับทำการข่มขู่ นะ กำลังนะต่อมิตรนะและศัตรูเหมือนกันนะหน่วยข่าวกรองของเดนมาร์กนะครับหรือว่า ดี ดี ไอ เอส เตือน โดยการ ดิ้นรนต่อสู้นะครับอำนาจสหรัฐรัสเซียจีนนะครับในอาร์กติกเนี่ยจัดวางเนโต้บนปากเหวหรือไม่ ซึ่งเดนมาร์กนะครับได้ขึ้นป้ายสหรัฐนะครับว่าเป็นหนึ่งความมั่นคงที่มีโอกาสเป็นไปได้นะในหนึ่งของบรรดารายงานข่าวกรองประจำปีของพวกเขานะฮะ โดยรายงานฉบับนั้นเนี่ยได้ถูกตีพิมพ์โดยหน่วยข่าวกรองกลาโหมของเดนมาร์กนะครับในวันที่ สิบ ธันวาคม ซึ่งรายงานนะครับได้ยกเรื่องการปลุกเตือนเหนือบรรดาการกระทำต่างๆของทีมบริหารทรัมป์ และกำลังทำลายนะครับบรรดาความสัมพันธ์ต่างๆให้ชำรุดระหว่างสหรัฐและก็ยุโรป โดยสหรัฐนะครับกำลังใช้อำนาจทางเศรษฐกิจของพวกเขาที่จะมีอิทธิพล นะครับทั้งบรรดาพันธมิตรและก็เหล่าศัตรูปฏิปักษ์ รายงานฉบับนั้นนะครับได้กล่าวหา ซึ่งรายงานฉบับนั้นนะครับยังได้เตือนของบรรดาภัยคุกคามนะทางยุทธศาสตร์ที่มีท่าทีโดยรัสเซียและจีน และภัยคุกคามทางการทหารจากรัสเซียนะครับต่อเนโต้ก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับ นะรายงานฉบับนั้นนะครับของเดนมาร์กนะครับได้กล่าว โดย ความเสี่ยงนะครับได้เพิ่มสูงมากขึ้น นะครับ สืบเนื่องมาจากนะครับความไม่แน่นอนเหนือบทบาทของสหรัฐ ที่เป็นผู้รับประกันนะของความมั่นคงของยุโรป ซึ่งสิ่งนี้นะครับมาขณะที่บรรดาการพูดคุยสันติภาพยูเครนนะได้เผยบรรดาจุดต่างๆที่กำลังติดหนึบนะครับเหนียวแน่นนะระหว่างสหรัฐและก็ยุโรป และข่าวกรองฉบับนั้นนะครับได้ออกตามมาหลังยุทธศาสตร์ความมั่นคงชาติของสหรัฐนะครับได้ถูกปล่อยออกมานะสัปดาห์ที่แล้ว โดยยุทธศาสตร์ของสหรัฐนะครับได้ใช้หนึ่งท่าทีการเผชิญหน้านะครับครั้งประวัติการณ์นะต่อยุโรป บรรดานักวิเคราะห์กล่าวซึ่งพวกเขานะครับได้เรียกบรรดาพันธมิตรยุโรปนะครับว่าอ่อนแอ และได้มุ่งหมายที่จะยืนยันอิทธิพลของสหรัฐนะครับในซีกโลกตะวันตกรายงานกล่าว และบรรดาความสัมพันธ์อย่างเป็นมิตรนะครับของเดนมาร์กร่วมกับสหรัฐนะครับก็ได้ตึงเครียด เมื่อทรัมป์นะครับได้พูดถึงการเข้าควบคุมของเกาะกรีนแลนด์นะครับซึ่งเกาะกรีนแลนด์นะครับเป็นอาณาเขต ที่อุดมไปด้วยทรัพยากรและก็มีนัยสำคัญทางยุทธศาสตร์ตามกฎหมายของเดนมาร์กในอาร์กติก โดยการแข่งขันที่กำลังเติบโตขึ้นนะครับระหว่างสหรัฐรัสเซียและจีนในอาร์กติกนะครับได้เพิ่มนะความเข้มข้น ต่อบรรดาความห่วงกังวลของเดนมาร์กนะฮะซึ่งในการประเมินก่อนหน้านี้ของพวกเขา ดี ดี ไอ เอส นะครับหรือว่าหน่วยข่าวกรองกลาโหมของเดนมาร์กเนี่ยได้เตือนว่า รัสเซียอาจสามารถเริ่มหนึ่งสงครามนะที่ขยายวงกว้างขึ้นในยุโรปภายใน ห้า ปีนี้นะครับ มันเกมสามก๊กเนี่ยโลกนะกำลังเกิดขึ้นนะครับเมื่อทรัมป์นะครับกำลังจะเปลี่ยนแปลงนโยบายยุทธศาสตร์ต่างประเทศของเขานะที่เคย จับมือกับยุโรปนะอย่างเหนียวแน่นนะกลับกลายมาเป็นปล่อยมือออกจากยุโรปแล้วก็ไปจับมือกระชับมิตรนะกับรัสเซียและจีนแทนนะครับ เป้าหมายที่แท้จริงของทรัมป์ก็คือว่าการตอบสนองนะต่อความทะเยอทะยานนโยบายแก่นกลางของเขานะครับ America First and Make America Great Again ที่เขาต้องการทำให้สำเร็จในสมัยที่เหลือของเขาเนี่ยนะครับซึ่งมีเวลาอีกราวๆแค่สามปีเท่านั้น ซึ่งเขามองดูว่ายุโรปนะครับนะแค่ก๊กเดียวนะครับไม่สามารถนะนำ ก๊กของอเมริกานะครับสู่ นะความฝันได้ เขาต้องการความร่วมมือจากก๊กจีนแล้วก็รัสเซียด้วยนะครับหลังจากใช้ไม้แข็งกับจีนและรัสเซีย นะครับ ด้วยการ ขู่นะ เรียกว่า ก็ไม่ได้ผลนะครับนะเพราะว่าถูกขู่กลับนั่นเองนะด้วยตาต่อตาฟันต่อฟันและบรรดาอาวุธนะนิวเคลียร์ของรัสเซียนะเขาจึง เปลี่ยนท่าทีนะครับนะจากนะการ กดดันจีนและรัสเซียนะครับมาเป็นนะเรียกว่ามากระชับมิตรกันดีกว่า แล้วก็คลายมือจากยุโรปนะกลายเป็นกลุ่มสามก๊ก ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะครับก็มีเพียงการตกลงทางอำนาจอิทธิพลและผลประโยชน์เท่านั้นนะครับในท่ามกลางการพูดคุยสันติภาพยูเครนที่ทำได้เสนอเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์นะด้วยข้ออ้างสันติภาพนะครับโดยยูเครนเนี่ยอาจต้อง ยอมเสียสละดินแดนแล้วก็ลดขนาดกองทัพของพวกเขาลงในขณะที่ยุโรปนะครับ ก็ถูกกันออกไปนะครับในตอนแรกแล้วก็พวกเขาก็ไม่ยินยอมด้วยนะครับ จึงทำให้การพูดคุยสันติภาพยูเครนนะครับดูเหมือนกำลังนะติดอยู่กับจุดต่างๆนะที่แต่ละฝ่ายติดยึดอยู่อย่างเหนียวแน่นนะครับจนไม่คืบหน้าไปไหน แล้วก็เป็นรอยปริแตกในความสัมพันธ์ยุโรปและสหรัฐนะในขณะที่รายงานนะครับจากหน่วยข่าวกรองของกลาโหมก็มองว่า ท่าทีของทีมบริหารทรัมป์ที่เปลี่ยนไปต่อยุโรปนะครับที่กลายเป็นภัยคุกคามความมั่นคงต่อพวกเขา อย่างการต้องการเข้าควบคุมเกาะกรีนแลนด์นะครับเพื่อแข่งขันช่วงชิงอำนาจในอาร์กติกกับรัสเซียและจีน และการถอยห่างนะครับออกจากการเป็นผู้รับประกันความมั่นคงในยุโรป แล้วก็จำกัดบทบาทอิทธิพลของพวกเขาในซีกโลกตะวันตกเท่านั้นนะครับลองติดตามดูกันต่อไปนะครับกับการเปลี่ยนแปลงของสามก๊กนี้นะครับในทศวรรษนี้ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรนะครับทั้งหมดคืออำนาจอิทธิพลและผลประโยชน์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่นะผมมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากประมาณหนึ่งปีที่ทำขึ้นมานะครับนะครองอำนาจนะครับก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์นะที่ตอนแรกเขาจะกดดันนะจีนกับรัสเซียก็เปลี่ยนเป็น นะครับ มาจับมือกับจีนรัสเซียมากขึ้นนะครับก็ผ่อนมือจากทางด้านยุโรปมากขึ้นนั่นเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ